ลาบหนูนา เออ หนูนี่เราไปย่างแล้วก็สับมาให้ละเอียดใช่ไหม
อย่างสับครับผม
ก็
ผงนัว
เออผงนัวลงไป ตามด้วยข้าวคั่ว คุณเอ้ย นี่ค่ะ พริก เติมด้วยน้ำปลา จะใส่มะม่วงด้วยนะคะ เพราะว่าเนื้อเนื้อหนูนาผสมกับมะม่วงไปแล้ว นี่ อืม เอาของวลาบดิ
ลาบหนูครับ
มันใส่ครกเหรอมัน คนง่ายบ่
ครับผม
นี่ค่ะทุกคน เติมต้นหอมลงไปค่ะทุกคน แล้วก็มาคน คนให้เข้ากัน นี่ ชืบเรียบร้อยอร่อย ใส่จานเลยจ้า หอมหอมไหมพี่น้องเลย นี่ค่ะ เขาบอกว่าลาบหนูใส่ มะม่วง อืม จะออกเปรี้ยวๆนัวๆ อืม